สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นคิวของรถเก๋งเล็กๆน่ารักน่ารักเน้นความประหยัดแต่ห้องโดยสารกว้างโอ้โหคุ้มจริงๆนะฮะวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Honda City ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า SV ไม่ หนึ่งแสน วันนี้ใครมองหารถเก๋งขนาดเล็กที่มีความคุ้มค่าประหยัดน้ำมันใช้งานง่ายๆนะครับโอ้โหเราขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลยวันนี้คุ้มจริงๆนะครับ สองพันสิบแปด Honda City ตัวท็อปเลย หนึ่งจุดห้า SV Auto ใหม่ หนึ่งแสน กิโลเมตร บอกเลยคันนี้ผ่อนเบาๆสบายๆตก เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะเดี๋ยวช่วงได้ดูราคาถูกมากๆเลยนะครับคันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆหนึ่งแสนกิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับโมเดลผลิตปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะแต่ว่าเจ้าของนั้นแรกออกรถต้นปี สองพันสิบแปด เลยมาด้วยค่าตัวในยุคนั้น เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน บาทก็อาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างนะตอนนี้เข้ามาก็เราเก็บประมาณ สี่หรือ ห้า ชิ้นไม่เกินนี้บางชิ้นรอยไม่เยอะขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะฮะบางชิ้นเยอะก็ทำให้เรียบร้อยอ่ะมาดูพร้อมกันเลยครับมากระจังหน้าตัวนี้ Minor Change เรียบร้อยนะฮะเป็นกระจังหน้า Minor Change แล้วนะครับ ด้านล่างเป็นรังผึ้งสีดำเงานะครับบนล่างเป็นโครเมียมสวยๆนะครับเหนือไฟขึ้นมาก็เป็นโครเมียมสวยๆโคมไฟหน้าเป็น multi reflector มีไฟ Daytime แอล อี ดี ให้มีไฟตัดหมอกให้ตามสเปคเลยนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งก็ใช้ได้นะฮะตอนเข้ามามีหมองๆบ้างเหลืองๆหน่อยๆอันนี้ขัดให้แล้วนะอ่ะก็ใช้ได้นะถือว่าขัดออกมายังสวยใสดูดีมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับสีสันเท่าที่จำได้รู้สึกจะมีฝากระโปรงหน้าเก็บนะครับเพราะว่าสะเก็ดหินขนมงขนแมวมีพอสมควรอันนี้เก็บให้แล้วนะฮะ อ่ะเรียบร้อยฮะมาด้วยสีเทาเท่ๆนะครับ เคาะไปก็ถือว่ายังบางใช้ได้นะครับกันชนก็เก็บให้นะครับ เพราะว่าตอนเข้ามาถลงถลองนิดหน่อยนะอันนี้เก็บสีให้แล้วฝาหน้าเก็บกันชนหน้าเก็บให้ส่วนแถบขวานี่จำได้ว่าขัดอย่างเดียว แถบนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรคือเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลยนะครับเราขัดสีอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นขนแมวมีบ้างไหมมีบ้างนะเบาๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดด้วยความเป็นสีเงินนะมันก็ไม่ได้ชัดมาก เพราะว่าสีสันเขาให้มาก็จัดว่าเนียนเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแถบนี้ก็เลยขออนุญาตขัดอย่างเดียว มือจับเป็นโครเมียม มี Smart Entry ให้ด้วย เจ้าของเดิมแถมฟิล์ม แถมกันสาดมาให้เรียบร้อย กระจกข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ก็ขัดอย่างเดียวนะครับ มีไฟเลี้ยวให้ด้วย หลังคาเดิมๆนะครับ ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียว ยังใสยังสวย เคาะไปยังบาง เสาอากาศแบบครีบฉลาม ล้อดิสเบรกล้อหน้านะครับ เนื้อแม็กเดิมลายเดิม สเปคเดิมโรงงานตัวท็อปได้ลายนี้เลย หน้าเงาร่องสีเทานะครับ แม็กก็สวยๆใช้ได้ มีริ้วมีรอยบ้างเบาๆ นิดเดียวไม่น่าเกลียด ยางกู๊ดเยียเบอร์หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ยางถือว่ายังค่อนข้างใหม่นะฮะสองพันยี่สิบสอง โอ้โห ดอกยังเหลือเยอะมากนะครับ ดอกยังสวยใช้ได้ไปตามนี้เลยนะฮะ ล้อหลังดัมเบรกนะฮะเนื้อแม็กหลังก็ใช้ได้นะครับ เรียบร้อยไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางกู๊ดเยียปียังใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วนี่เอง ดอกยังเหลือเยอะนะครับ ดอกยังสวยยังเต็มไปตามนี้ได้เลยนะครับ โครงสร้างกันต่อเปิดมาแล้ว ประตูหลังขวาสติกเกอร์อยู่ดีฮะ ไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไร เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร เสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะน็อตเดิมสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยสติกเกอร์อยู่ครบเนียนๆทุกแผ่นเลยนะฮะ เสาหน้าขวาครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในเดิมหมดแห้งสนิทนะฮะสวยๆเลยนะครับอ่ะด้านหลังกันต่อเดี๋ยวกุญแจก่อน มาด้านหลังกันเลยนะฮะคันนี้ก็มาแบบ standard มาตรฐานโรงงานไม่มีชุดแต่งอะไรให้ก็เรียบหรูดูดีไปอีกแบบนะไฟท้าย minor change ฮะซ้ายสวยเรียบร้อยฝากระโปรงหลังขัดอย่างเดียวครับนี่คือของเจ้าของเดิมให้มาเลยโอเคยังสวยใช้ได้ไฟท้ายขวาสวยเรียบร้อยกันชนหลังทำให้นะครับมีขนมงขนแมวบ้างเบาๆอันนี้ทำขึ้นมาแล้วมีเซ็นเซอร์หลังติดตั้งเพิ่มมาจากเจ้าของเดิมขอบคุณมาก โอเคกันชนเรียบร้อยมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายด้วยนี่ เปิดมาแล้วตะเข็บแห้งสนิทครับ เม็ดอาร์คสวยงามกระจกเดิมของ Honda ฝาท้ายน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดแนวซิลิโคนด้านหลังเดิมแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรน็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับนะครับตะเข็บแห้งๆเลยสวยๆด้านในมุดเข้าไปครับรูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับฝั่งขวาน็อตเดิมรูกลมคมกริบ ถาดกันกระแทกยังสวยขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะพรมสวยมากนะครับเนียนกริบเลย นะครับเนียนเนียน ล้อไหล่ด้านล่างมีให้ครบคัน แม่รงแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆครบผิวพรรณด้านหลังแห้งสนิทนะครับแนวซิลิโคนเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดไม่เคยติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นอะไรเดิมหมดทุกจุดแถบซ้ายแถบนี้ขัดให้เช่นกันนะจำได้แล้วมีทำสามอย่างกันชนหน้าหลังฝาหน้าแค่นั้นที่เหลือขัดอย่างเดียว ขอไปยังโอเคบางใสใช้ได้นะครับ มือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดให้แล้วมีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางกู๊ดเยียร์ปียี่สิบสองดอกเหลือเยอะนะครับไปตามนี้ได้เลยล้อหลังดัมเบรกเนื้อแม็กด้านหลังก็ใช้ได้มีถลอกเบาๆนิดหน่อยนะครับยางกู๊ดเยียร์ปีสองพันยี่สิบสองดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะนะครับด้านหลังซ้ายสติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงัดไม่มีแงะเม็ดอาร์คด้านหลังสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดแผ่นเพลทสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาเลขเครื่องยนต์ แอล สิบห้า แซด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หก ห้า สี่ เจ็ด ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็ม ลงท้ายด้วย ที หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในแห้งๆเดิมๆเลยนะจ๊ะภาษีต่อแล้วด้วย หมดเมษาขอบคุณเจ้าของเดิมมากใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ Honda ไปดูเครื่องกันตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินตัวดั้งเดิมของ Honda เลย i-VTEC หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า นะฮะอัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบหก โลลิตรไมล์แท้ หนึ่งแสน พอดีก็ตกปีละ สองหมื่น โลเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับโครงสร้างกันต่อเลยฝั่งขวาซอกในน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดรูกลมคมกริบเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยแชสซีมองลงไปผิวแห้งๆเม็ดอาร์คอยู่ครบคานหน้าสีเทาขุ่นๆรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ ฝั่งซ้ายรูกลมคมกริบนะฮะแบตเตอรี่ตามสเปคเลยลูกเล็กน่ารักเชียวเดี๋ยวเช็คให้นะถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกินก็ไปตามนี้ ด้านล่างแชสซีแห้งสนิทสวยๆเลยแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับเบ้าโช้คแห้งๆสวยๆเม็ดอาร์คสวยงามแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับซอกในน็อตเดิมไม่มีถอดฝาหน้าก็น็อตเดิมนะฮะไม่เคยถอดสติกเกอร์เนียน ไม่มีงัดแงะอะไรสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นกันร้อนยังดูดีสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยนะ แนวซิลิโคนยังเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์นี่ครบทุกแผ่นเลยน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดเลยแถมเลขเครื่องให้ละกัน แอล สิบห้า แซด หนึ่ง เอาลงท้ายด้วยแปดอะไรวะเนี่ยหกห้าสี่ อะไรมองไม่เห็นนะสักอย่างหนึ่งอะ เดี๋ยวค่อยไปดูสำเนาแล้วกัน จริงๆต้องบอกว่า SV ก็เป็นเบาะผ้านะครับ ที่เห็นนี่เราก็ไม่อยากซักเสียเวลาหุ้มใหม่เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นหนังเทียมสีดำด้ายเทาจะได้เข้ากับตัวรถและคอนโซลด้านในชุดนี้ผมหุ้มให้ใหม่เลย เพราะฉะนั้นสวยเนียนกริบแน่นอนนะครับ ด้านล่างแถมให้ รุ่นนี้ดูเลขถังไม่ยากเปิดมาแล้ว ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์แปดห้าเจ็ดศูนย์ นะฮะ แผงประตู สวยครับ เปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังให้เรียบร้อยเลยนะวัสดุของเดิมโรงงานหมดนะฮะอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างเบาๆนิดหน่อยนิดหน่อย ฟิล์ม สาม เอ็ม นี่เจ้าของเดิมให้มายังใช้ได้ขอบคุณมากนะฮะ ด้านหลัง ฟิล์ม สาม เอ็ม ยังโอเคยังใช้ได้นะแผงประตูโอเคเรียบร้อยนะครับด้านหลังนี่ห้องโดยสารกว้างมากนะครับรุ่นนี้นี่นั่งสบายเลยข้างหลังนี่ นั่งกันแบบสบายๆเบาะเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับเป็นหนังเทียมสีดำด้ายเทา ด้านหลังมี power outlet มาให้อีกสองรูด้วยนะครับ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วก็สวยดูดีใช้ได้นะครับฟิล์ม สาม เอ็ม ยังสวยตัวเบาะผมหุ้มให้ใหม่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใหม่สวยแน่นอนนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับก็งานพลาสติกนะครับสวยๆเลยฟิล์ม สาม เอ็ม เบาะเราหุ้มให้ใหม่เลยเพราะฉะนั้นชุดนี้ใหม่สวยสดสะอาดแน่นอนลองขับกันฮะไปกุญแจสำรองแบบนี้นะฮะกุญแจมีให้ครบ ปุ่มสตาร์ทเช่นเดิม ไมล์หนึ่งแสนกับสามพันโลเท่านั้นเองก็ตกปีละ สองหมื่น นะก็มาตรฐานตามอายุเปิดแอร์ก่อน ได้แอร์ดิจิตอลนะปรับความแรงได้เจ็ดระดับ อุณหภูมิปรับแบบดิจิตอลมีแอร์ออโต้ให้ด้วยนะปรับทิศตรงทิศทางก็ดิจิตอลหมดนะครับคอนโซลด้านหน้าครับผมเป็นพลาสติกดำแข็งๆนะก็โดยรวมก็ใช้ได้นะครับยังโอเคดูดีนะครับมีติดตั้งกาวนิดหน่อย <laughs> ติดตั้งพระเครื่องมาเบาๆหรืออาจจะเป็นแท่นชาร์จมือถือแท่นแท่นวางมือถือหรือเปล่านิดหน่อย นะครับ อันนี้ก็ฟอกแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังมีกาวนิดหน่อยไม่ออกก็ปล่อยมันไปหน้าจอนะครับของเดิมโรงงานหน้าตาแบบนี้เลยมี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะอ่ะ เป็นระบบสัมผัสนะฮะ มีภาษาไทยให้ต่อบลูทูธได้นะครับ ก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นู่นนี่นั่นก็ตามมาตรฐานโรงงานมีกล้องหลังให้อันนี้แน่นอนนะสามมุมมองเหมือนเดิม นะครับนี่นะครับ อ่าโอเค ถัดมาด้านล่างครับ power outlet มีให้นะฮะร่องวางแก้วน้ำมีให้เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับ หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ยังใช้ได้นะครับ โอเคก็ใช้ไม่ยากนะครับเบรกมือตามมาตรฐานเก๋งเล็กนะครับที่เท้าแขนตรงกลางผมเปลี่ยนเป็นหนังให้นะครับเลื่อนไม่ได้ด้านในโล่งๆนะฮะ พวงมาลัยจะมีแป้น paddle shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์นะครับถ้าเป็นตัวท็อปนะฮะมี cruise control มี multi function ปุ่มรับสายโทรศัพท์ให้โลโก้ยังดูดีนะวัสดุยังใช้ได้เนื้อพวงมาลัยก็โอเค นะฮะยังเนียนอยู่ ปรับได้สี่ทิศทางด้วยนะฮะลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานได้ออโต้คนขับหนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าโหมดการขับขี่แบบประหยัดระบบควบคุมการทรงตัวกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก นะแล้วก็ด้านบนไฟมีให้ด้านหน้าคู่ตรงกลางอีกหนึ่งที่บังแดดมีกระจกให้นะ สองฝั่งเลยนะฮะ อ่าเพดาน สีเทายังสวยมากนะครับยังดูดีเจ้าของเดิมทำอะไรไปอันนี้เปลี่ยนของเหลวข้างนอกนะฮะอ้าวเมษาเพิ่งเข้ามาตอนหมื่นเก้าหมื่นสี่นะเก้าหมื่นห้านั่นแหละตอนนี้ขยับไปประมาณ แปดพัน โล นะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนออกรถเข้า ฮอนด้า ให้ละกันเกะซ้ายมีอะไร แฟ้มนะฮะมีให้ครบครันเลยมีคู่มือใช้งานให้นะครับคู่มือจอ คู่มือเช็คระยะโอเคครบครันโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด ก็จริงนะแต่ว่าซื้อหน้าโชว์รูมนี่มีนา สองพันสิบแปด เลย ห้า ปีกว่านะครับสีเทา Luna Silver Metallic ตัว SV ตัว Top เลขเครื่อง แอล สิบห้า แซด หนึ่งห้าหนึ่งสามหกห้าสี่เจ็ด ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็ม ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์แปดห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ United Honda ราชพฤกษ์นี่เอง นะครับในบุ๊กอาจจะไม่ได้ลงเต็มเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม่แท้แน่นอน สำเนารถฮะ ป้ายกรุงเทพนะฮะ ป้ายอันนี้คือป้ายประมูลเขาเอาคืนไปแล้วนะตอนนี้ไม่ใช่เลขนี้แล้วนะ ป้ายกรุงเทพโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะออกรถปี สองพันสิบแปด สีเทาเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็ม ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์แปดห้าเจ็ดศูนย์ เครื่องยนต์ แอล สิบแปด แซด หนึ่งห้าหนึ่งสามหกห้าสี่เจ็ด เบนซินสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า ไปลองขับกันไปเดี๋ยวนี้เจนใหม่เป็นเครื่องพันเดียวนะใครไม่ชอบใครกังวลกลัวกำลังมันไม่พอในระยะยาวเล่นตัวนี้ก็ได้เครื่องพันห้าเพราะตัวนี้เขาทำมานานมากนะครับทำมาเป็นสิบปีเลยอ่ะค่อนข้างเสถียรปัญหาน้อยนะครับออกตัวพุ่งดีเบรกก็ยังดีนะฮะช่วงล่างก็ยังแน่นยังนุ่มแอร์เย็นสบายเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบ กล้องหลังมีให้ในตัวสามมุมมองนะครับสะดวกสบายเช่นเดิมนะ พวงมาลัยเบานะครับขับง่ายเลย นะครับขับง่ายขับสนุก นะครับช่วงล่างก็ยังแน่นใช้ได้นะฮะ วงเลี้ยวจะไหวไหมวันนี้ มาอะไรกันเยอะแยะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูลองดูนะดูความคล่องตัวของเขาที่ในพื้นที่อันจำกัดจำเขี่ยแบบนี้ จะพ้นไหม แต่ได้นี่สุดยอดมากนะฮะอ่ะเราจะตีวงกันแบบดูเลยมีรถขวางทั้งสามด้านนะ ไปแล้ว ปั๊บ พ้นไหมพ้นไหมพ้นไหม พ้นไหมอ่ะคันที่หนึ่งคันที่หนึ่งคันที่หนึ่งไปได้นะ คันที่สองเอาอ่ะคันที่สอง ได้จะมาติดคันที่สามนี่แหละ นะอ่ะ ถ้าไม่มี เอ็ม จี น่าจะสบายนะฮะอันนี้เราไม่อยากวัดอ่ะถอยหน่อยดีกว่าอ่ะวงเลี้ยวก็ถือว่าแคบตามมาตรฐานใช้ได้นะฮะเก๋งเล็กก็ลองเทสกันมาหลายคลิปแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ นะครับ คล่องตัวนะฮะใช้งานได้ทั้งทางใกล้ทางไกลเครื่องพันห้าค่อนข้างยืดหยุ่นโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าจากป้ายแดงเจ็ดแสนกว่าวันนี้เหลือเท่าไหร่ไป Honda City หนึ่งจุดห้า SV นะฮะได้ตัวท็อปได้รถบ้านมือแรกมือเดียวโมเดลผลิตเนี่ยปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะแต่ว่าออกรถหน้าโชว์รูมนี่ต้นปี สองพันสิบแปด เลยอายุรถ ห้า ปีกว่าๆนะฮะกับเลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลเมตรพอดีก็ตกเฉลี่ยปีละ สองหมื่น เท่านั้นเองก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะฮะตัวนี้ราคารถใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสน กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับอ้าววันนี้ฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะฮะมี warranty ให้อีกต่างหากรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ ฮอนด้า เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยตัวท็อป SV ไม่แสนเดียวฮะได้รถบ้านมือเดียวด้วยนะครับใครสนใจรีบ add ไลน์มาได้ด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นในคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม